โย
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก
อ่า
ก็แค่มึงอะปวดขี้วะ
อ่า
แล้วเนี่ย เขาบอกว่าโรงงานเนี่ยแทบไม่มีคนเลยนะ ใช้เครื่องจักรทั้งหมดเลยนะครับ เฮียอย่างโล้นอ่ะ เหมือนกันเลย
อืม อะไร
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Poom Story นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาไปดู โรงงานนะครับ โรงงานที่ไม่มีพนักงานเลยนะครับ แล้วเขาจะผลิตยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ว่าโรงงานที่เราพูดถึงเนี่ย มันคือโรงงานอะไรนะครับ ตอนนี้อยู่ที่นครสวรรค์นะครับ ก็น่าจะเดินทางอีกประมาณ สามชั่วโมงนะ นี่ครับรถตู้ข้างหน้าสองคัน
สวัสดีครับผมเต้อ้าววันนี้ผมมาอยู่กับแชมป์
อย่า มันก็
ทำเป็นประจานแล้วเหรอ
อ่ะอยู่กับช่องภูมิสตอรี่อ่ะ มันไม่ดีอะไรมากหรอกนิสัยมันก็แค่ชอบซี่อ่ะโย
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก
อ่า
ก็แค่มึงอะปวดขี้วะ
เมื่อถึงไงครับ เมื่อถือเมื่อใครเนี่ย
ง่วงครับ
เมื่อคืนนอนตอนไหนครับเนี่ย
ตอนสองทุ่มครับ
จะบ้าหรือไง
ตอนนี้อยู่ที่ร้านข้าวแกงสิงห์บุรีนะครับผม ใกล้ถึงละอีกประมาณชั่วโมงนึง
อ๋อที่เขาให้เงินมานี่คือซื้อร้านนี้เหรอ
เออเขาบอกว่าอะไรนะ
เก็บไปเติมเกมได้ไหม
มี มีนี่มันร้านลองลองของฝากเปล่า
ร้านข้าว
ปฏิบัติเข้าไป
มึงลองไปถามคนที่มีแกงกะหรี่ไหม
เดินไปดูก่อน ก็เดี๋ยวเรากินข้าวมันไก่นะ
มึงว่ามันมึงว่ามันเป็นไก่ปลอมหรือไก่จริงวะมึงว่ามันเป็นไก่ปลอมหรือไก่จริงวะ กินไหมกินไหม
กินอะไร
กินข้าวมันไก่ครับ
อ๋อข้าวมันไก่อะไรครับ
ไก่ทอดครับ
อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่
เฮ้ย
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
คอนเทนต์อีกแล้ว
เธอโยกอยู่ในฟอร์อ่ะ
ก็เดี๋ยวรอข้าวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปนั่งกินกัน ของผมนะครับ
ไอ้สัตว์ ก็ตอนแรกเขาให้กูแบบนี้ใช่ปะ เขาให้กูแบบนี้ปุ๊บ
อ่ะ
แล้วกูก็บอกทำไมมันน้อยอะครับมันมันดูเหมือนห้าสิบเก้าบาทเลยเขาเขาก็ตักข้าวเพิ่มให้กูอีกอีกอีกยักอีกถ้วยหนึ่งอะ
ใช่เหรอ ก็เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะครับ ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายต่อ เรียบร้อยหมดเกลี้ยงครับผม ก็คิดเสร็จว่าจะไปเดินเล่นข้างนอกครับ วันนี้ชวนไปครับ เมื่อกี้เพิ่งไปเข้าห้องน้ำมานะครับ เดี๋ยวมาเดินดูของฝากกับเพื่อนนะครับ ซื้ออะไรครับ ซื้ออะไรครับ
เอาเขาไปอยู่ในช่องด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปากหลา ก็เลย
อะไรมึงอะไรมึงเนี่ย
กินเปล่ากินเปล่า
พี่ภูมิครับ
โอ้โหไม่
มันไม่ใช่แบรนด์ดังไงครับ
เอ้ย
มัน
ตามจริงพี่กินแบบ
ของตลาดตัวล่าง
อันนี้มันแค่ร้อยแปดเก้าอ่ะ
ปกติพี่กินเท่าไหร่ครับ
ขวดเป็นพันอ่ะเอาจริง
ใช่เหรอ
อ๋ออันอันนี้พี่พี่เอาไว้อาบน้ำไง เอาไว้แช่น้ำกันตอนกลางคืน
ก็เดี๋ยวเดินดูสักพักแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นรถนะครับ เดินทางต่อ ประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับ ตอนนี้เพิ่งสิบโมงกว่าเอง เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆนะครับผม
ไม่รู้มึงถามมันเลย
เฮ้ยของน่าสนใจเนี่ย เอาคุณซื้ออะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
มึงดู
ทำไม
แพงยังวะตั้งสองแสนห้าหมื่นสองร้อยหกเก้า
เท่าไหร่ โอ้เหี้ยไหนดูราคาดิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ดูดีๆอะไอ้เหี้ยแม่ง
อันแค่นี้ กูไปซื้อบิ๊กไบค์ทั้งคันนึงเลยอะเนี่ย เอาตัดสามเก้าบาท
คือเล่นมุกอะไรวะเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับผม เราเดินทางต่อครับสิบเอ็ดโมงนั่งรอไป ก็ ยาวๆครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงงานกันเลยครับผมตอนนี้ก็ถึงบริษัทอิชิตันแล้วนะครับ อืม
เราก็มาอยู่กันที่ โออิชิแล้วนะครับ โออิชิแล้วนะครับ
ว่าทำไมมันทำไมมันถึงชื่อตันซันซูเพราะว่า
ฮะ ทำไม ผมรู้แล้วครับไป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 
ไม่ ผมจะอธิบายให้ฟัง คือตันซันซูจริงๆในภาษาไทยอ่ะมันแปลว่า มันแปลว่าตามสั่งสู้เว้ย
เฮ้ย
แต่แต่เขาให้เขาไปเปลี่ยนให้มันเป็นภาษาเกาหลี มันเลยไปมันเลยเป็นตันซันซูเว้ย
เฮ้ยจริงปะ
อันนี้เรื่องจริงด้วยเพราะว่ากูไปหาข้อมูลมาแล้ว
พอดแคสต์ประสบการณ์กูเว้ยตามจริงอ่ะกูก็บอกอยู่ว่าตามจริงมันเป็นมันเป็นอิชิตันใช่ไหม
อ่า
ตอนแรกอ่ะไอโออิชิอ่ะไอไม่ใช่ตามจริงมันเป็นโออิชิใช่ไหม แล้วมันเปลี่ยนเป็นอิชิตันอ่ะกูหากูขายไอเดียให้เขาเองเว้ย
ขายไปเท่าไหร่
ฮะ
ขายไปเท่าไหร่
ขายไปร้อยนึง
โอ้โห
เขาไปทำเป็นร้อยล้านเลยเนี่ย
นั่งดูเสร็จแล้วนะครับ
แปดกูชาร์จไม่เข้าเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงงานกันเลยนะครับ ก็กำลังเดินเข้าไปนะฮะ มันจะมีทั้งหมดสามโซนนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม
มามาเดี๋ยว
เฮ้ย มึงให้เซียนดิ มึงให้เซียนปั่นดิ อุ้ยแน่นอน ดูไว้ นี่ เฮ้ย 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 เลขห้าสิบ มีเกณฑ์ถูกขอแต่งงานแบบสายฟ้าแลบ เขาบอกว่าโรงงานเนี่ย คือแทบไม่มีคนเลยนะ ใช้เครื่องจักรทั้งหมดเลยนะครับ คือเขาจะใช้ใช้ใช้คนตอนที่เอาใบชามาเทนะฮะ นี่ เราไปดูหม้อต้มชากันนะครับ โห กลิ่นโคตรหอมครับทุกคน เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดเป็นจุดหม้อต้มชานะครับ
ไม่เลี้ยวซ้ายเหรอ
ตรงนี้มันเลยหอมที่สุด นี่ ตรงนี้เป็นจุดชมชา
รอจะกินอย่างเดียว
คุยอยู่ครับ จุดนี้ก็เป็นจุดแรกครับ เป็นจุดชมหม้อ
เดี๋ยวมึงตัดที่กูเว้ย เดี๋ยวกูจะพูดเว้ย
อ่ะ
นี่นะครับ จากการพยายามที่ผมทำมาสิบปีนะครับ ผมก็ประสบผลสำเร็จนะครับ นี่นะครับ คือความประสบความสำเร็จของผมนะครับ นี่ดู ที่ผมทำนะ มันยากลำบากมากเลยนะครับ
อันนี้ เดี๋ยวเราไปโซนที่สองกันใช่ไหมครับ
ครับตัวที่สองครับ
ไม้ที่ทำฝิ่นปะ
โอ้ เป็นบ้านไม้เก่าๆนะฮะ นี่ครับ นี้คืออะไรอ่ะเป็น
ขวดครับขวด
อ๋อเป็นก่อนบรรจุใช่ไหมครับ
ใช่ครับขวดน่าจะขวด
ตรงนั้นคืออะไรครับ หน้าเครื่องอะไร
น่าจะเครื่องบรรจุนะครับ เครื่องจะเอาขวดออกมา
อ๋อ
นี่ครับต่อไปเราจะไปชมวิดีทัศน์นะครับ
จัดไปนี่ใครครับเนี่ย ใช่เชใช่เชษไหม
อันนี้คุณตันครับ อันนี้ยายคิด
อ๋อ เออเกษตรกรที่ผลิตจังหวัดไหนครับที่ผลิตชาเขียว
ลายเชียงครับ
เออเชียงรายครับ เท่าที่ดูมันน่าจะเป็น ที่อบใบชาอะไรอย่างงี้ป่ะอ๋อ น่าจะเป็นที่ใส่ใส่น้ำป่ะเห็นมีขวดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่นะครับเพราะมันมีสายอะไรเล็กๆด้วย
เออ เฮ้ยอะไรครับเนี่ย เขาบอกว่าบริษัทเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่สองห้าห้าสามแล้วครับ
จริงไหมครับเนี่ย
แล้วคุณรู้ไหมว่าตอนแล้วพอพศสองห้าห้าสี่น้ำท่วมโรงงานนี้
รู้ครับรู้
เออ คุณชอบรสชาติไหนมากสุดครับ
ข้าวญี่ปุ่นครับขวดสีส้ม
อ๋อชอบชอบรสไหนมากสุดของอิชิตัน
อิชิตันเคียวโฮ
อ๋อชอบยี่ห้อไหนของอิชิตันครับ
ชอบแฟนต้าครับ ชอบแฟนต้าครับ
กวนตีนขมับแม่ง
ตรงนี้เป็นห้องจำหน่ายขวดนะฮะนั่นนะครับใช่ใช่ใช่รสใช่รสที่คุณชอบไหมครับ
ขวดกำลังวิ่งแข่งกันครับ ใช่ครับหอมเตะแบบเตะเลยอะ
<laughs>
เขากำลังวิ่งแข่งกันอยู่นะครับนะ
ฮะ หนึ่งหนึ่งปีหนึ่งพันเจ็ดล้านหนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านขวด
ใช่ครับ
หนึ่งหนึ่งเดือนก็ร้อยล้านขวดนะ
ใช่ครับถมบ้านได้เลยครับ
ก็มีคนนะครับแต่ส่วนใหญ่จะใช้เครื่องจักรหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆนะฮะ คลิปนี้น่าจะยาวนะฮะ เดินโคตรเยอะ คุณชอบรสไหนของอิชิตันครับ
ครับ ผมชอบตันซันซูครับ อร่อยมาก
อ๋อเป็นไงซ่าไหม
ใช่ ฮะ
ซ่าไหมครับ
ซ่าจริงครับ รสชาติอร่อย
หมวกใบนี้มันมีประวัตินะครับ ก็ประวัติเนี่ยเขาบอกว่าน้ำเนี่ยท่วมของอิชิตันปีสองห้าห้าสี่นะครับ เอ๊ะ เขาบอกว่าน้ำท่วมเข้าถึงโรงงานอิชิตันนะฮะแล้วซึ่งหมวกอันเนี้ยเป็นหมวกที่คุณตันใส่เข้าตรวจงานก่อสร้างเป็นประจำซึ่งเครื่องผลิตทำหน้าที่ผลิตน้ำเด็กขวดสุดท้ายก่อนจะสิ้นใจนะฮะน่าจะขวดนี้นะเป็นขวดสุดท้าย อันนี้เป็นเสบียงยังชีพนะฮะ นี่รูป คือโรงงานนี้มันมีประวัตินะฮะทุกคน
แต่แต่ผมว่านะหมวกใบนะเหมือนจะเป็นของทหารไทยนะสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอะ
ทำไมครับ
สังเกตนะเนี่ยมันจะมีความเก่านะเห็นไหม
ใช่ครับ
เออเนี่ยมันเก่าเลยใช่ไหมเนี่ยเมื่อเมื่อก่อนมันจะมีชื่อว่านายขนมจีบนะ
อ่า อ่า
นายขนมจีบแซ่ตั้งนะซึ่งจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะอ่าเนี่ยเขาจะใส่หมวกไปเนี่ยเนี่ยดูไปดู
ทำไมชื่อมันคุณคุณเอาใจตังค์อะ
ก็ไม่รู้อ่ะแต่มันต้องตั้งอ่ะเออเพราะว่าคนเนี้ยเขามีใจกล้าหาญเขาเลยมาโชว์อ่ะซึ่งอ่ะในสงครามสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมคุณตันเนี่ยเขาไปรบด้วย
อ๋อ
ไม่ใช่คุณตันไปรบด้วยเขาแบบต้นต้นตระกูลของเขาอ่ะเออนะก็เขาก็แบบ
อ๋อ
เขาเลยมานั่งโชว์นะความจริงน้ำท่วมมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลย
โอ้โหใช่ไหมอันนี้พูดไปเรื่อยนะตัง
เนี่ย
ก็ โรงงานนี่ กล้อง ผมนี่อยากได้กลับบ้านสักลังเลย โอ้โห ก็จะเห็นได้ว่าโรงงานเนี่ยจะมีพนักงานอยู่บ้างนะครับ คอยตรวจเช็คนะครับ อาจจะไม่ได้มีเครื่องจักรอยู่ตลอดนะ นี่แต่ว่าเครื่องจักรก็เยอะกว่าคนอยู่ดีนะ โอ้โหเขาผลิตหลายรสมากๆนะเออ เราพาไปดูของ เขาให้สแกนใช่ไหมอันนี้ ให้ผมผมว่าผมก็จะสแกนนะ สแกนต้องสแกน อ๋อ
ไม่แพ้ของคลังแสงอันเนี้ยคลังแสงแล้ว
ตั้งแต่ ได้ <laughs> โอ้โห
ได้ไหนกันวะ
โคตรใหญ่
ใหญ่มากครับ
เขาบอกว่าปีหนึ่งก็หมดแล้วอ่ะ ไอยเดือนหนึ่งก็หมดแล้ว
ใช่ ใช่
เนี่ย
ในอาคารคลังเก็บสินค้าถูกออกแบบด้วยการใช้แสงสว่างจากธรรมชาติให้ได้มากที่สุด
นี่ เราโชคดีเนี่ยเราไม่ได้ไม่เห็นอ่ะ
ลดการใช้แสงสว่างจากไฟฟ้าในช่วงเวลากลางวัน ช่วยให้อิชิตันลดการใช้พลังงานได้อย่างมหาศาล
โอ้ ดู
ครับโดยไม่ต้อง
นี่ดูเป็นไงบ้างโคตรใหญ่
ผมเป็นคนทำเองเนี่ยแหละครับพี่
เนี่ยเนี่ยตอนนี้พี่โม้จัดเลย
อันนี้คือเครื่องจักรนะครับที่ผมบอกว่ามันทำงานตลอด
Intelligence Auto Warehouse คือประสบการณ์การบริหารจัดการคลังสินค้าที่อิชิตันมั่นใจในศักยภาพการบริหารคลังสินค้าที่เที่ยงตรง
คือเขาบอกว่าไอ้เนี่ยตรงนี้ที่เยอะๆเนี่ย หนึ่งเดือนก็หมดแล้วนะครับ ตรงเนี้ย เพราะว่าเขาส่งออกแทบทุกวันนะฮะ
รวดเร็วปลอดภัยทำงานยี่สิบสี่
คือสต็อกสต็อกนึงนี่แบบ
ชั่วโมงไม่มีวันหยุด
ไม่ว่าไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่มีวันขาดสต็อกแน่
และใช้พนักงานศูนย์คน
หนึ่งวันผลิตสามล้านขวด
ด้วยพื้นที่หนึ่งหมื่นห้าพันตารางเมตร สูงขึ้นไปสิบสอง
โคตรเยอะ
ชั้น เทียบเท่าพื้นที่การใช้งาน หนึ่งแสนแปดหมื่น ตารางเมตร เก็บสินค้าได้ สี่ ล้านลัง
ในส่วนตรงนี้ก็เป็นของเครื่องจักรเหมือนกันนะครับ จะเห็นได้ว่ามันทำงานอยู่นะครับ คือแบบทั้งโรงงานแทบจะเป็นเครื่องจักรหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขยะนะฮะ น่าจะเป็นขยะรีไซเคิล นี่ กระดาษ อ๋อน่าจะเป็นแบบเครื่องเตือนใจว่าขยะเนี่ย มันย่อยสลายได้นานนะ แต่ละปีแต่ละปีมีประเทศไทยอ่ะประเทศไทยมีขยะโฟมมากถึง สองพันเก้าร้อย ล้านชิ้น
ผมรวยแล้วครับผมรวยแล้ว
คุณรวยอ่ะอ๋อ <laughs> อุ้ยตรงนี้โคตรเท่
รถผม เงินล้วนๆเลยครับรถผมอะ โคตรรวยอะ เก็บของเก่าจนเบื่อแล้ว
ตรงนี้ถือว่าสวยนะ โรงงานของผมเองนะครับทุกคน นี่แหละทั้งหมดของโรงงานผมก็นี่ครับหลังจากเดินเสร็จ ลองของใหม่สักหน่อย นี่ ไม่เคยลองเลย น่าจะอร่อย โคตรหอม
นี่ถ่ายถ่ายให้บ้างดิ นี่ถ่ายให้บ้างดิเต้
โห โคตรอร่อย
ถ่ายให้บ้างดิ
กินหอมมากเลยว่าไป
ถ่ายให้บ้าง
น่าจัด
เชี่ยอร่อย
เดินเสร็จเหนื่อยๆกินอันนี้โคตรดีครับทุกคน
นี่อะไร
ตอนนี้มาที่ วัดหลวงปู่ทวดนะครับ โคกหนองนาหลวงปู่ทวด อ๋อจังหวัดอยุธยานะครับ โคตรใหญ่ ก็ตอนนี้มาแวะกินก๋วยเตี๋ยว ท้ายซอยนะฮะ ของวัดหลวงปู่ทวด ร้านนี้ครับ หลวงปู่ทวดก็อยู่ตรงนี้ฮะ ไอ้หลวงปู่เต้ฮะ
เอ้ย พระพระฉันมื้อเย็นนะ นะมื้อเย็นนะ รั่ว
อันนี้หนีจำวัดมา
อืม พอดีถอดผ้าเหลืองมา แบบเจอสีกาขาวๆสวยๆนะไม่ได้อะ
เดี๋ยว ก็เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวมานะครับผมเดี๋ยวกินสักครู่นะครับ
เงินนี่ มื้อกลางวันกูก็แดกก๋วยเตี๋ยวเย็นก็แดกก๋วยเตี๋ยว
พระฉันข้าวอ่ะ
นะ เออ
พระฉันข้าว
เฮ้ยเขาไม่มีพริกเหรอเขาเป็น พระกินอะไรตอนบ่าย
เดี๋ยวกิน
เอ้ย
สามนะ
สักครู่นะครับ
พี่อยู่นี่เผ็ดนะเว้ยพวก
มีเหลืองเนี่ยเหรอ
ไปเป็นน้ำไปจับ รู้ไหม
ทุกคนหักโค้ดด้วย
ตรงนี้ก็ จุดชมวิวพระนะ
อืม ทุกคนครับ แค่วิหลีอร่อยอ่ะ
เฮียอย่างโล้นอ่ะ เหมือนกันเลย
อืมไอ้
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ยก๊อปกันนี่หว่า สวัสดีครับหลวงพ่อเงิน
อืม
ก็ ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ เราก็มาปิดกันที่ วัดหลวงพ่อเงินนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครับผม